สุดแม่น ย้อนคำทำนาย นายกเศรษฐาหลุดเก้าอี้ ดวงเมืองไทยต่อจากนี้จะเกิดนิติสงคราม ฟาดฟันกันยาวไปถึงกลางปีหน้า โดยโหรภิญโญพงษ์เจริญ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ โหรภิญโญเปิดดวงเมืองไทย นิติสงคราม ฟาดฟันยาวถึงกลางปีหน้า ต่างชาติมีอิทธิพลกับเศรษฐกิจ วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ผ่านรายการดัง ในประเด็นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญทางการเมือง ไล่ตั้งแต่ หนึ่ง การยุบพรรค ซึ่งเป็นพรรคที่ได้ที่นั่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากที่สุด และเมื่อยุบพรรคแล้วก็เกิดความเปลี่ยนแปลงต่อเนื่อง นำไปสู่การเกิดเรื่องเรื่อยๆ อย่างน้อยก็คือการตั้งพรรคขึ้นมาใหม่ แต่ตั้งมาแล้วจะถูกยุบอีกหรือไม่ ก็ต้องรอดูกันต่อไป ประการต่อมา สอง การยุบสภา มีโอกาสเป็นไปได้ หากเข้าจังหวะเหมาะ แต่ห้วงเวลาจะเป็นเมื่อใดก็อยู่ที่กาลเทศะ จะบอกจู่ๆยุบสภาเลย ก็ไม่น่าเป็นไปได้ ทั้งนี้ในทางโหราศาสตร์ มีดวงดาวที่คงที่กับดวงดาวที่เคลื่อนที่ ซึ่งในการพยากรณ์มักจะดูดาวที่เคลื่อนที่แล้วสัมพันธ์กันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างกรณีนิติสงครามที่เกิดขึ้น จะเกิดมากช่วงที่ดาวพฤหัสเป็นกาลกินีจรแล้วมาทับดวงเมือง โดยช่วงที่ผ่านมาก็น่าจะถือว่ารุนแรงที่สุด มีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย ใช้กฎหมาย ใช้ศาล ใช้สื่อเพื่อห้ามหันกัน หรือด้อยค่ากัน และแม้ดาวพฤหัสจะย้ายออกจากราศีเมษแล้ว โดยปัจจุบันอยู่ในราศีพฤษภ แล้วจะอยู่ในจุดนี้ไปอีก ประมาณกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์นิติสงครามก็จะยังดำรงอยู่ต่อไป จนกว่าจะถึงช่วงดังกล่าว ซึ่งในทางโหราศาสตร์อธิบายว่าในราศีพฤษภเกิดมีดาวอังคารกับดาวมฤตยูคุมกันอยู่ ดังนั้นดาวพฤหัสก็จะไปทับดาวอังคาร ไปทับดาวเกตในดวงกำเนิด และกุมดาวมฤตยูอยู่ ท่วงทำนองอย่างนี้โหราศาสตร์มีคำอธิบายว่าพฤหัสคือกฎหมาย เพราะเป็นดาวครู ดาวหมอ ดาววิชาการ แล้วมาทับดาวตนุลักษ์ของดวงเมือง ก็มีการใช้กฎหมายต่อสู้กัน อย่างไรก็ตามดาวพฤหัสมาทับดาวเกตด้วย ซึ่งดาวเกตในทางโหราศาสตร์อาจจะให้ความหมายมากมาย แต่ที่เห็นชัดก็คือต่างชาติต่างภาษา ดาวต่างชาติต่างภาษามาอยู่ในเรือนเศรษฐกิจ การเงินการคลังของประเทศ ฉะนั้นต่างชาติก็เข้ามาครอบคลุม ก็มีเงามืดของคนต่างชาติเข้ามาครอบงำ ดาวนี่มันมีหลายดวง แต่ดวงที่เราเห็นชัดหยิบยกขึ้นมาพูด เรายกดาวพฤหัส หรือจะยกดาวอื่น อย่างเช่นมฤตยู ดาวมฤตยูในขณะนี้โคจรอยู่ตรงราศีพฤษภ ซึ่งเป็นเรือนของเศรษฐกิจการเงินการคลัง มฤตยูถือเป็นดาวอาเพศ ดาวที่ให้ผลทางด้านการเปลี่ยนแปลง ลึกลับอะไรอย่างนี้ ฉะนั้นมฤตยูอยู่เรือนเศรษฐกิจการเงินการคลัง ฉะนั้นเศรษฐกิจมันก็มีปัญหาลึกลับซับซ้อน แต่พอดาวพฤหัสเข้ามา ในตำราโหรก็บอก พฤหัสมฤตยูครูวิเศษ ก็หมายถึงมีการนำความรู้เข้ามา แล้วก็ประยุกต์ แล้วก็เกิดเทคนิคต่างๆขึ้นมา จะพูดแรงก็คือนำมาแหกตาประชาชน หรือให้มันผ่านไปได้ แต่อย่างไรก็ต้องใช้เทคนิคเล่ห์เหลี่ยมในเรื่องการใช้เล่ห์เหลี่ยมก็จะมีต่างชาติด้วยเช่นกัน เพราะมีดาวเกตที่หมายถึงต่างชาติอยู่ในดวงกำเนิด แต่การเปลี่ยนแปลงจะมีปัจจัยอีกอย่าง คืออุปราคา หมายถึงปรากฏการณ์ดาวบังกัน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังเหลือช่วงที่จะเกิดอุปราคาอีกสองครั้ง คือ หนึ่ง วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที เป็นการเกิดจันทรุปราคาบางส่วน สมผุดตรงราศีมีน ตรงระยะ หนึ่ง องศา กับ สี่สิบห้า ลิบดา แม้ประเทศไทยจะมองไม่เห็นปรากฏการณ์นี้ แต่ก็ยังส่งผลในลักษณะที่เบาลง เพราะตามตำราโหราศาสตร์ อุปราคาชนิดมืดมิดดวง จะส่งผลรุนแรงที่สุด แต่หากไม่มืดมิดดวง ก็จะลดหลั่นลงมานอกจากนั้นยังมีเรื่องของการมองเห็น พื้นที่ที่มองเห็นชัดจะส่งผลรุนแรงมากกว่าพื้นที่ที่มองไม่เห็น กับ สอง วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบสี่นาที เป็นการเกิดสุริยุปราคาวงแหวน ศูนย์กลางคราดอยู่ที่ละติจูด ยี่สิบเอ็ด องศา ห้าสิบห้า ลิบดาใต้ ดังนั้นจะเกิดทางซีกโลกใต้ แล้วไปทางทิศตะวันตกก็คือ หนึ่งร้อยสิบสี่ องศา ยี่สิบแปด ลิบดาตะวันตก สมผุดอยู่ตรงราศีกัน สิบห้า องศา ห้าสิบเอ็ด ลิบดา ประเทศไทยมองไม่เห็นปรากฏการณ์นี้ ทำให้แม้จะมีอิทธิพล แต่ก็ส่งผลไม่รุนแรง ตัวอย่างความเปลี่ยนแปลงในระดับนี้ เช่น การปรับคณะรัฐมนตรี ซึ่งในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย คดีนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี แต่งตั้งนายพิชิตชื่นบาน เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าสุดท้ายแล้วคำวินิจฉัยจะออกมาแบบไหน นายเศรษฐาจะได้เป็นนายกต่อไปหรือไม่ หรือต้องพ้นจากตำแหน่ง การเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้น หากนำเรื่องอุปราคามาอธิบาย การเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็หนีไม่พ้นในช่วงนี้ แต่เมื่อถามถึงดวงของนายเศรษฐาตนมองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะลัคนาของนายกเศรษฐาอยู่ตรงราศีเมษหรือก็คือดวงเมืองก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงเมืองประการสำคัญคือตรงราศีกุมมีจุดอยู่สองจุดในดวงกำเนิดก็คือพระอาทิตย์กับพระศุกร์และขณะนี้ดาวเสาร์ซึ่งทางโหราศาสตร์ถือเป็นดาวอุปสรรคหรือดาวโทษทุกข์เข้ามาทับทั้งพระอาทิตย์และพระศุกร์ในอดีตมีนายกหลายท่านดาวเสาร์ทับพระอาทิตย์แล้วต้องหลุดจากตำแหน่งถูกยึดอำนาจบ้างหรือไปด้วยวิธีอื่นบ้าง อย่างดวงอดีตนายกทักษิณตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระเสาร์ทับพระอาทิตย์ตรงราศีกรกฎเราก็ท่องตำราให้ฟังช่วงนี้ดาวเสาร์ก็ทับอยู่แต่องศาอาจจะเหลี่ยมไปหน่อยคือไม่ทับองศาเป๊ะแต่อยู่ในราศีเดียวกันอย่างเสาร์ตอนนี้จรอยู่ตรงราศีกุมแล้วไปทับพระอาทิตย์ในตำราก็บอกเสาร์ทับพระอาทิตย์ปฏิสนธิในชาติชนนั้นจะถึงคาดบ่มีทรัพย์จะสาทานถ้อยความจะถึงตูผิศัตรูจะปองผลาญแม้หมิ่นประมาทการก็จะเกิดอันตรายเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าแม้หมิ่นประมาทการก็ต้องไม่หมิ่นประมาทการก็แล้วกันระมัดระวังรอบคอบแต่ที่เซ็นไปนั้นถือว่ารอบคอบหรือไม่อะไรอย่างนี้แม้หมิ่นประมาทการก็จะเกิดอันตรายโหรภิญโญระบุ โหรภิญโญยังกล่าวอีกว่าส่วนคำว่าชนนั้นจะถึงคาดอาจหมายถึงเสียตำแหน่งก็ได้หรือเกิดเรื่องวุ่นวายมีคดีความซึ่งตำรานี้มีมานานแล้วแต่ก็ยังต้องชั่งน้ำหนักดูว่าความรุนแรงนั้นจะอยู่ระดับใดและแม้นายกจะรอดจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญดวงชะตาก็ยังอยู่ในช่วงอันตรายจากคำว่าแม้หมิ่นประมาทการทั้งนี้จากสถิติเสาทับพระอาทิตย์ดวงผู้นำก็มักจะเกิดเหตุจำพวกนี้ โดยนายเศรษฐาจะต้องระวังตัวไปจนกว่าดาวเสาร์จะย้ายหรือประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมดังนั้นแม้จะพ้นเรื่องศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ก็อาจจะมีเรื่องอื่นๆตามมาอีก โดยโหรภิญโญพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ